ไม่ต้อง สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าแม่ครูลำดวน สุวรรณภูคำ จะมาซอวรรณกรรมชาดกนอกนิบาต เรื่องอ้ายฮ้อยกาบลานเจ้า เป๋นของล้านนา เมืองเหนือของเฮาเจ้า ขอกราบสวัสดีปี้น้องตังหลาย เต้าอุ่นมุ่นนายยิ่งใจ๋ใหญ่น้อย บ่ว่าป้อหนานไปยังป้อน้อย ตั๋วน้องน้อยจะขอสุมมา ยามเมื่อวันนี้ตัดตี้แล้วนา มาอู้มาจานั้นเหียสักหน่อย บ่ขมค่อยต้อยเป็ดเปียงมาแขวน สุมาพร่ำพร้อมปี้น้องเจ้าเหย ตังเก๋ณฑ์ตังเกยเจ้าเหมยหมอกุม ว่าเฮียนมงคาฝามาตุ้ม หื้อแป๋งใจ๋จุม หื้อแป๋งใจ๋บาน ก่อนตี้จะซอแม่มอนตาคำ ไปดักดักฟังแม่แสงนกอิน ลำดวนแม่ญิงได้มานั่ง กะน้องเป๋นนก ข้าอย่าตกเป๋นเห็น แป๋งใจ๋เย็นเย็นฟังกั๋นเน่อเจ้า ซอยฮ้อยกาบลานในวันนี้เล่า เป๋นของมาเก่าจากหนอโบราณ กันว่ากำซอข้าเจ้าบ่หวาน ชาดกต๋ำนานโบราณก่อนกี่ สืบมาหลายปี๋หนอเจ้าปี้ ว่าซอเรื่องนี้มาจากบ้านห้วยไข่หลวง ข้าเจ้าลำดวนได้มานั่งอู้ ต๋ามตี้เฮียนมาข้ายังได้ฮู้ เอามาเล่าสู่หื้อปี้น้องฟัง จากเมืองเจียงฮายแม่สายแนะนำ คัมภีร์ใบลานจ๋ารย์มาก่อนกี้ นี่เป๋นของดีเนาะเจ้าปี้น้อง สิงคาวรรณใสยังเนาะอาจ๋ารย์ จะกล่าวหื้อฟังปี้น้องจาวบ้าน เฮามาฮักษาในปางก่อนนั้น ตั๋วข้าน้องจันเอามาเป๋นกำซอ ขอขอบพระคุณป้อซอยดอกปอ มาแป๋งบทซอชาดกว่า อี่นี่เป๋นของดีของเฮาแต๊ ว่าคนต่อไปเจ้าล่างคิงกลม อาจ๋ารย์โนดมเนาะตั๋วต้านเจ้า จะบอกใค่ปันยำวันเจ้าเจ้า ตระกูลป้อเจ้าลุงเลี้ยงศรีเนอนาย เขียนหนังสือไว้บ่หื้อสูญหาย ตี้ใบบรรยายชาดกปื้นบ้าน หื้อเป๋นแก่นสารกำซอน้อง เมื่อเฮาจะนึกเกิดเถิงอาจ๋ารย์ 10 นิ้วยอหวานสานมือใส่เกล้า ขอพิษณุต้านผู้เป๋นเก๊า ขอหื้อมาเข้าจิตใจ๋ในคง กำซอกำจ๊อยบ่ได้ไหลลง เก็บกำประสงค์อารมณ์ถูกต้อง เป๋นลายลักษณ์อักษรเป๋นกลอนเข้า มีเมืองนึ่งนั้นปาราณสี แล้วก็ยังมีตุ๊กตาเน่อเจ้า สองคนผัวเมียอยากน้ำกั๋นเข้า ในปางนั้นเล่าเป๋นคนกั๋นดาร ตุ๊กข์ยากอยากกั๋นบ่มีอะหยัง หากิ๋นวันวันเน่อปี้น้องเจ้าข้า ซ้ำมีบุตราเข้ามานี่ เฮาเป๋นคนตุ๊กข์ เฮาเป๋นคนจ๋น มีลูกนึ่งคนงามเหียอ่อยลอย ตุ๊กตาผัวเมียน้ำต๋าปอย้อย มีใจ๋ห่วงอ้อยลูกเต้าคนงาม พระโพธิสัตว์มาจากสวรรค์ ก็เข้าสู่ครรภ์มารดาเมฆา เป๋นบุตรต๋างามดีแต๊ ได้ลูกนึ่งคนเป๋นหน้าเป๋นต๋า รูปร่างก๋ายาใสอ่อนจอน ตุ๊กตาผัวเมียซ้ำมาเดือดร้อน แม้แต่ผ้าผ่อนก็ตึงบ่มี มาปกห่มตุ้มบุตตาบุตรี เสื้อผ้าบ่มีสักผืนว่าอี้ มาตุ๊กข์เต็มทีในวันนี้เล่า ยังมาต๋ามก้อยน้อยในหัวใจ๋ จะไปเปิ้งใผก็เปิ้งบ่ได้ ใค่ตี๋อกต๋นเล่ร่อนร้องไห้ เอ็นดูลูกไท้เกิดมาทีลุน เมื่อหน้าป่าบอกถอกใส่แก๋งมาหนุน เมื่อปางไปลูนตกเงาตกใบ น้ำต๋าก็ไหลว่าปังอับ นกหาเลี้ยงนก หนูหาเลี้ยงหนู หมดตี้เอ็นดูลูกเต้า นั่งกึ๊ดคนเดียวกู้วันกู้เจ๊า มารดาแม่เจ้าจะเยียะจาใด เรียกเอากาบลานละแม่เว้นเหงาใส ตี้แม่ตั้งใจ๋เอามาเย็บมาห้อย เอามาใจ๊สอยปกห่มลูก ไอ้ฮ้อยกาบลานเป๋นตี้โจทย์ขาน มาจากกาบลานแป๋งเสื้อแป๋งผ้า พอเฮาคนจ๋นเล่ร่อนต่ำจ๋า ป้อแม่ของข้าไปเอากาบลาน มาห้อยมาเย็บเป๋นเสื้อปกหนัง บ่คือเป๋นกำนิทานเจ้าบ้าน ไอ้ฮ้อยกาบลานมันเป๋นเจื้อ ไอ้ฮ้อยกาบลานใหญ่มานาไกล มีเปื้อนป้อจายตี้อยู่ในบ้าน เป๋นลูกเศรษฐีคนดีมีหัง เป๋นตี้ในบ้านแล้วอยู่ในเมือง ปากั๋นไปแอ่วป้อรถซ่อนเกียน ตี้อยู่ในเวียงพาราตี้นี้ สนุกม่วนดีหนอเจ้ากู้ ตะวันค่ำแล้วไปไหว้แอ่วสาว ป้อจีมะนาวหวีหัวต๋าแป๋ง จะเดินออกไปบ่ได้กลั่นแกล้ง บ่ได้สะเม็งโมโหโกธา ว่าสองเฮานี้จะเข้าไปหา มันเถิงเวลาโอ้สาวม่วนเล่น บ่หื้อตุ๊กข์เข็ญหมู่เฮาอย่าง เมื่อวันนึ่งนั้นยังลูกเศรษฐี น้ำใจ๋ไมตรีจะไปแอ่วสาวเล่น ฝนตกน้ำนองป๋าฟองวีเต็น จะไปแอ่วเล่นหาลูกสาวพญา ได้ยินเปิ้นว่างามนักงามอาจ จื้ออัปสราลูกสาวต้านข้า ในเมืองพาราณสีตี้นั้น ลูกสาวพญางามนักงามหลาย ว่าตั๋วป้อจายนาดีใค่ได้ จะจวนนายฮ้อยกาบลาน ป้อสร้อยดอกไม้ ตั้งอกตั้งใจ๋ไปแอ่วไปใจ๋ ว่างามเลิศล้ำตึงบ่มีไหน หน้ามนต๋าใสงามเหียปีหลี ก๋ำลังเป๋นจีอัปสราอีน้อง อ้ายฮ้อยกาบลานลำบากหัวใจ๋ ปอหัวตุ้งใหญ่บ่ได้ไปไก๋ เฮาเป๋นคนจ๋นเล่ร่นต่ำไต้ ใผบ่ใค่ได้เฮาคนบ่มี ข้าเป๋นคนตุ๊กข์คนยากละบ่ใจ้เศรษฐี เสื้อผ้าบ่มีมานุ่งมายอง ตึงหม่นตึงหมองตั๋วข้าเจ๋น บ่ต้องลำบากหัวอกหัวใจ๋ เสื้อผ้าของนายข้าจะหาหื้อ บ่ต้องไปขอ บ่ต้องไปซื้อ จะหามาหื้อ อ้ายฮ้อยกาบลาน อันก๋านเลี้ยงนั้นมันบ่เป๋นหยัง เจ้าต๋าดินดำป้อเกียงกาป่า ข้าจะเซาะหาหื้อเจ้าอย่าง ถ้าว่าเจื้อนั้นตกลงปลงใจ๋ จะปาข้าไปแอ่วสาวตี้หั้น ถ้าเถิงเวลาบ่ได้กีดกั๋น ว่าตั๋วข้านั้นก็จะยอมไป มีเสียดอยู่แล้วบ่ขัดน้ำใจ๋ เถิงวันตี้ไปบ่กั๋วบ่ย้าน จะบอกหื้อฟังละหมู่เฮาแต๊ กั๋นไปสองคนละสนุกสุขสันต์ จะบอกหื้อฟังละไปตวยตั๋วข้า มีเสียงดนตรีป้อเก๊าสอนลา ตั้งต๋าตั้งหน้าไปแอ่วไปใจ๋ มีความละสนุกไปยังสุขใจ๋ จะบอกหื้อนายไปยังเจื้อเอ ต้องเสียงดนตรีละฟังเจ้า จะมีเสียงดนตรีเฮาต้องตัดใจ๋ เข้าป่าดงไพรกิรีต้องเต้า เอาไม้สังคำในวันนี้เล่า เจ้ากายมาเต้าเอามาแป๋งหิน ยังมาเกิดยากลำบากจริงๆ เอามาแป๋งปินแล้วยังแอ่วเล่น ตังซอตังเพลงตื่นเต้นเศร้าเศร้า เมื่อเข้าป่าไม้ป่าใหญ่ไพศาล มาป้ามาโดนในสังคำแล้วเจ้า มันมีสามต้นตัดตี้ยังนั้นเล่า ตั๋วกูเฝ้านึกว่าโจคดี ได้ไม้สังคำละมาดีดมาสี เสียงท่าจะดีลิงลิงลองลอง เป๋นทำนองเพลงซอเข้าเจ้า มาเถิงรอดแล้วต้นไม้ใหญ่หลวง กะสมเปิงควรถ้าจะตัดได้ ต้นตี้งามงาม ก็ยังย่อยไม้ จะเอาจ๋นได้คือไม้สังคำ ไปตัดไปเลาะซ้ำบ่สมหวัง ไม้สังคำต้นแรกว่าอั้น ปุ้งลงดินดำหายไปข้าง ต้นตี้นึ่ง ต้นตี้สอง กุหลาบสีอ่อนนอตั๋วกู้เฝ้า ตัดต้นตี้สามแถมข้างนั้นเล่า สายกู้เฝ้าจะไขหื้อฟัง ว่าต้นตี้สองมันซ้ำมาหาย จะไขบรรยายปุ้งขึ้นเมฆฟ้าหายไปกับต๋าในปางเมื่อ ลันต่อไปนี้ยังต้นตี้สาม หางลายบ่ก๋านแล้วนอกู้เฝ้า เอาเคียข้าวหวานมัดยังแต่เล่า ไม้สังคำแตกเจ้ายันดอแตกเลย แตกไปหายแล้วแล้วยัง ยะจะได้จ้าป้อแสงนกอิน เจ้าแสงตี้ปิง ยะจะได้กู้สอง อ้ายฮ้อยกาบลานเสียอกเสียใจ๋ น้ำต๋าก็ไหลปังลงย้อยนา ไปเยียะอย่างใดบ่สมดังว่า ตั๋วแห่งข้ามันตึงบ่ดี อย่าอี้หื้อแต่ดีใค่ต๋ายเป๋นผี ไปสู่ดงหลีดงนาป่ากว้าง ก็ดูบ่สมหวังตั๋วข้าแน่ อ้ายฮ้อยกาบลานมันเป๋นคนจ๋น ฮ้อนเถิงอินทร์พรหมไปยังต้านเจ้า มาตกขังในวันนี้เล่า อินตาต้านเจ้านั้นแป๋งคนนอ ในกาลานั้นเจ้ามอนไหลลง มาจากเมืองบนนาดอป่ากว้าง ก็เข้าไปถามฮ้อยกาบลานเดียว ได้เอิ้นปากตักได้เอิ้นปากถาม เอาไปเยียะหยังกั๋นหนอลูกเต้า ปอบอกไขปันในวันนี้เล่า ขอหื้อลูกเต้ากล่าวมาความจริง บ่คดนำบ่ได้ก็มาหิน ตี้ใผได้ปิ๋นเอามาดีดมาเล่น เป๋นก๋านจ๋ำเป๋นหนอเจ้านั้น ว่าเสียงปิณทิพย์ละพญาอินทร์ กันใผได้ยินหนอต้านข้า มีความเมตต๋าไม่อั้นตั้งมา ตั๋วน้องหล้าได้ไขหื้อฟัง เสียงมันหยดย้อยแล้วเข้าทันหู ก็มาคิดดูน้องดอตี้นี่ บ่ยอมถอยหนีพญาอินทร์ต้าน ว่าเสียงปิณทิพย์ของพญาอินทร์ กันใผได้ยินมีความเมตต๋า ดีดไปดีดมาสนุกบ่น้อย ม่วนอกม่วนใจ๋เน่อป้อหนานป้อน้อย เสียงมันหยดย้อยดูมันเข้าที กันได้ยินแล้วศัตรูถอยหนี นี่เป๋นของดีพญาอินทร์มอบให้ ตึงบ่มีไหนแล้วหนอกู้สอง เมื่อมอบเสร็จแล้วก็กลับหลังหัน ขี่จ๊างเอราวัณขึ้นสวรรค์จั๊นแก้ว ยามเมื่อไปเถิงเปิ้นกลับไปแล้ว จิตใจ๋ผ่องแผ้วเหมือนแก้ววิทูล ตี้มามอบแล้วบ่หื้อหายสูญ นับว่าเป๋นบุญของตั๋วแห่งข้า เป๋นวาสนาของข้าน้อง เมื่อเถิงรอดแล้วเป๋นวันนัดหมายของตั๋วป้อจายเศรษฐีต้านเจ้า ได้เอาเสื้อผ้านั้นมาแต่เล่า ว่าสองคนเจ้านั้นไปต๋อนเย็น จะได้ไปพบและจะได้ไปเห็นแม่ศรีบานเย็นอัชราน้องแก้ว ไปฮอดไปแผวกะลาข้าง เมื่อเถิงเวลาแต่งเนื้อแต่งตั๋ว ดาครอบดาครัวส่วนตั๋วแห่งข้า จะได้หวีผมปัดแป้งตาหน้า ป้ออันต่างมาไปกิ๋นข้าวแลง เมื่อเถิงเวลาจะได้จัดแจ๋ง กิ๋นข้าวต๋อนแลงสำเร็จแล้วเจ้า ว่าสองคนเฮาเดินตางเจ้า จะเดินต้องเต้าแล้วไปแอ่วหา ไปอู้ไปจ๋านั้นเหียสักหน่อย นางอัจฉราแม่หน้าอ่อนมอย สองหนุ่มน้อยไปเถิงพอดี อัปสราสาวน้อยแม่ดวงจ๋ำปี รูปร่างสวยดีงามเหียอ่อมต่อม ตั๋วในหมอนงามงอนน้อง ขึ้นไปก่อนเต๊อะ ข้าจะอยู่ตังหลัง ข้าคนบ่งามจะอยู่นี่ท่า จะบอกหื้อตั๋วข้าจะโยกย้า ตั๋วแห่งข้าจะดีดหื้อฟัง กิ๋นแก๋งบอนนับซ้อนใส่หนัง ดีดพิณหื้อฟังไปยังเมื่อลา บ่เหงาแต๊นาตั๋วข้าเบ้า นั่งอยู่คนเดียวมันก็มาเหงา อธิษฐานเอาดีดพิณสักหน่อย หื้อเสียงมันหวานแม่น้ำตาลน้ำอ้อย สาวจีสาวน้อยใผหันได้ฟัง ก็หื้อได้หลงพ่องเต๊อะต๋าคำ กันใผได้ฟังคนงามจ๋นจ๋น หื้อเขาได้หลงตั๋วข้าข้าง คนไหนได้ฟังก็หลงก็ไหล อัจฉราอีนายฟังอยู่บ่น้อย จึงได้หลงใหลบ่ใจ้สาหน่อย จึงหื้อกู้ห้อยนั้นฮ้องขึ้นมา ขึ้นมาเพชรละมาอู้มาจ๋า เรียกเขาเข้ามายังไก๋ๆ เสียงพิณมันใสไพเราะเจน อ้ายฮ้อยกาบลานแก้มเนื้อแก้มตั๋ว เจ้าแหน่ซ่อนบัวบ่สมกับเจ้า เฮาเป๋นคนจ๋นในวันนั้นเล่า ขอแล้วขอเล่าก็บ่คืนไป แสนตี้ลำบากหัวอกหัวใจ๋ เพราะว่าป้อจายเป๋นคนต่ำต้อย สีปังดำม้อยมันเป๋นเจื้อ ยศบ่สมศักดิ์ ลักบ่สมต่อ ข้ากั๋วลำคอบ่เปิงสายสร้อย อ้ายฮ้อยกาบลานมันเป๋นผู้น้อย ตั๋วข้าม่อนน้อยอู้เป๋นความจริง เรียกมาหลายครั้งบ่ขัดบ่ขิน สายตี้ปิงขึ้นไปเต๊อะเจ้า หายโศกหายเหงาแล้วหนอกู อัชราข้าเจ้าขออกขอใจ๋ หันใส่ตั๋วนายป้อหลอมหล่อเบา อ้ายฮ้อยกาบลานขึ้นมานั่งเฝ้า ตั๋วข้านี้เล่าใจ๋ดีใจ๋บาน กำปากก็ม่วน สำนวนก็หวาน นาบุญสมปานปะใส่ตี้นี่ ใจ๋มากปากดีตั๋วข้าข้าง ฝ่ายลูกเศรษฐีก็ป้อปอใจ๋ ปอหัวตุงใหญ่จังเงาจังใบ ตั๋วเป๋นคนจ๋นเร่ร่อนยากไร้ เสื้อผ้าตี้ใส่ก็หาหื้อนาย ก้อยผ่อไปเต๊อะแม่ร่างคิงผาย มันยังบ่อายตี้มานั่งนี่ ฝ่ายลูกเศรษฐีใจ๋บ่ดีแต๊ อ้ายฮ้อยกาบลานถอดเสื้อมาเหี่ยว ป้อจายต๋าเพียถอดไปเต๊อะเจ้า ตี้ข้ามาหาในวันนี้เล่า ป้อผีปันเบาถอดมาเร็วๆ อ้ายฮ้อยกาบลานหัวใจ๋มันเสียม ป้อจายต๋าเพียยะยังเจียอีหันท่าบ่ดีเข้ามาแต๊ ส่วนว่าสาวน้อยมีความเมตตา นางอาชาลาไปหาไม้ เสื้อผ้าอาภรณ์ตี้หามาใส่ จะเอาหื้อได้ละสะอาดงามดี เมื่อใส่ไปแล้วมีสง่าราศี ตึงสวยงามดี ป้อจีดอกได้อาสลาละอีไหนหื้อได้พร่ำ ว่าลูกเศรษฐีหอบเสื้อผ้าหนี จะไขว่าตี้บอกคือป้อเจ้า คนตี้เป๋นเขยบ่ใจ้ลูกเต้า ว่าอันนั้นเล่าคืออ้ายฮ้อยกาบลาน ในใจ๋เศรษฐีได้วางแผนก๋าน จิตใจ๋ล้นหลามเยียะชั่วอย่างอี้ เป๋นคนละบ่ดีเศรษฐีนี้